ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์อะไรบ้าง ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์กับเพื่อน ความสัมพันธ์กับผู้คน ดีหรือยัง สมัยก่อนนี่ความสัมพันธ์ของมีปอติดลบเลยนะ แย่มากเลยนะ เป็นคนที่แบบว่าเหมือนเป็นส่วนเกินของคนในกลุ่มอะไม่มีใครเอา ผัวก็เพิ่งมาเฉลย <laughs> กูไม่รู้ตัวเลย คือคุณไม่รู้ตัว คุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไร คุณไม่รู้ว่าคุณทำอะไรลงไป คุณไม่รู้ตัวเลย คือความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดจากแค่คนคนเดียว คือตัวเรา แต่มีนี่แบบผลักคนอื่นออกจากชีวิตหมดเลย แม่งโคตรโชคดีที่มีสามีคนนี้ แล้วเมื่อก่อนอย่างที่บอกความสัมพันธ์คือแบบแย่มาก แล้วก็ไม่รู้ตัวว่ามีแต่คนเกลียด <laughs> นั่นแหละ แต่ทำไมวันนี้ถึงแบบเรารู้สึกว่าทุกวันนี้คือแบบเรามีความสุขมาก เรารักทุกคนอะไรอย่างเงี้ยใครไม่รักกูกูก็ไม่สน แต่เมื่อก่อนโอ๊ยเมื่อก่อนก็แบบ ที่ทำไมกูไม่ค่อยแบบผัวกูไม่ค่อยพาไปเจอใครว่าอะไรอย่างเงี้ย คือไม่พากูไปเจอเพื่อนอะไรยังไงอ๋อกูก็เพิ่งรู้ แล้วก็นั่นแหละ คือมันก็ แต่ตอนนี้แล้วคือแบบก็ไม่ได้สนใจแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่สนใจ คือตอนนี้คือเรารู้สึกว่าแบบเราส่งความรักความเมตตาออกไป เราเพิ่มอะไรหลายๆอย่างโอ้พูดวันนี้มันไม่จบหรอกว่ามาถึงวันนี้ได้ยังไงเนาะ